อ่า
แต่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 
โอ้โห ว่าเต็มเต็มที่แล้วเนี่ยสามหยดเนี่ย
แต่แต่แต่
อยากให้คนอย่างคุณวูดดี้ อยากให้กลุ่มเราเป็นคนเหมือนคุณวูดดี้นะ
ทำไมอ่ะ
ได้ไม่ต้องเปลืองเหล้า
เออใช่
ฝ่าหนึ่งแม่งเมาทั้งกลุ่ม
คือเล่าเนี่ยกูบอกว่าถ้าบอกถ้าจะไม่ซื้อเป็นกองบอกกูไอ้กักเดียวมันเมาหมดแล้วเนี่ย
แล้วแล้วพอกลุ่มเรามาแล้วทำไงรู้ไหม
ตีกระโปง ได้ตีกระโปง
อย่าลืม ใครใครใครไอ้จีกระโปรงใคร
ไอ้ในคลิปไง
เฮ้ยผมไม่ได้ดูเลยอ่ะ
อ้าว
มันดอก
อ้าว อ้าวผมอยู่บ้านนอกเนาะเพิ่งกลับมาในเมืองเนี่ย
อ้าวก็คุณลงว่าชุดแรกที่มันถึงไม่มีคนเข้ากลุ่มอ่ะ
ไอ้หมาบุญเรียน
พี่หมาพูดเรียน
ตีอ๋อหมาทุเรียนที่ว่าเคลียร์กระโปรงแล้วโอ้ โหว่าแล้วทำไมไม่ให้เข้าเลย หายหมดเลยเนี่ยมันเข้ามาปุ๊บคือกระทู้นี่ไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอไปเจอไอ้บุญเรียนจะบอกปุ๊บมันหด มันหดมาเลย
ก็พันกว่าคนเนี่ยที่เขาจะสมัครเนี่ย
เออ
ทีแรกบอกไม่เอาผมไม่รับไม่รับไม่รับพอลงคลิปไปเลยพวกผมโทรตามเลยพี่ตกลงเข้าไหมเนี่ยเขาบอกเอออย่าอย่าผมดู
พี่อยู่เดี๋ยวติดต่อกลับ
เดี๋ยวผมติดต่อกลับ
นี่แกกระชักว่าวเนี่ยแล้วเกิดจับอีกตัวมาแล้วให้มันผสมพันธุ์กันนะ
แล้ว
งามไส้
แล้วเชียร์นะ
ไม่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 ครอบนะยืนอย่างนี้นะ
เออ เออ แล้วเชียร์
เอา
ช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์กัน
อ๋อในนี้ไม่มีผู้หญิง เอา
อันนี้ผู้ฉิงเออให้เป็นผู้ฉิงสักวันหนึ่ง
อ่าพี่น้องครับ แก้วเหล้าหมดแล้วครับไหนแก้วเปล่าอะไรแก้วไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ชาพี่ชาวันที่ไปบ้านเขาอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วมันมันไปเลยนะมันชนแก้วอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยเนี่ยไม่ใช่ชงเลยชงเลยดวนดวนดวน
เป่าข้างเลยนะ
อะไรเนี่ยกินอะไรเนี่ยกินปุ๊บ
ผมเป็นในห้อง
เอาอีกแล้วจะแบบคูทุเรียนกันอีก
ขำ
มาถึงเมืองจันทร์ต้องกินทุเรียนใช่ไหม
แบบไหน
เออ